นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลด โดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มหมัดเมาจังซี่โอ้ยบ่ต้องห่วง ลาวฝึกได้เบิด ย่า ว้า ย่า เสีย เส เฮ้ย เว้าง่ายๆซะ ลาวบ้าหนังจีน ผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนหลายก็เลยเขาก็หนีหนีจาก ปานนั้นยังเว้านำเขาปานพระเอกหนังจีน
ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้า ข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว
เขาก็มาสิออนซอนล่ะวะ เขาก็ป๋าถิ่มตัวบาดนี่ อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจเบิดแล้วบาดนี่ สบาย
ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว คงจะไม่มีมารอีกแล้วล่ะ
เพิ่นว่าหวา บ่ว่าเช้าว่าแลงนั่งฝึกลมปรุงลมปราณแล้ว ท่าไอ้หนุ่มหมัดหมอกหมัดเมาเอามาใส่เบิด เห็นเขาเฮ็ดจั่งใดจำมาใส่เบิดทุกอย่าง